สวัสดีครับ พบกันทุกเช้านะครับกับ UTRADE Morning Call สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มการลงทุนในวันนี้นะครับ ก็ สำหรับภาพของตลาดในวันนี้จะเห็นว่าลงทุนในตลาดฝั่งเอเชียเช้าวันนี้มันจะเขียวสลับแดงนะครับ ต้องบอกว่าถ้ามาดูแล้วในสัปดาห์นี้ทั้งปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในโดยรวมๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสัญญาณหลายๆอย่างเนี่ยมันดูเป็นบวกน้อยลงหรือว่ามีโอกาสที่มันจะเป็นลบมากขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามคืออะไร โอเคนะครับก็มาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าบรรยากาศของการลงทุนในตลาดต่างประเทศในช่วงวันศุกร์ ตลาดยุโรปปรับลดลงประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ใน มีอังกฤษนะที่ลบน้อยเห็นไหมครับเพราะว่าในฝั่งของ ช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยมันมีประเด็นที่คุณทรัมป์เองไปขู่ว่าจะเก็บภาษีนำเข้าจากยุโรปเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าพอเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณทรัมป์เองก็มาบอกว่าก็เลื่อนไปก่อนยังไม่ใช้นะก็จะแต่ว่าก็ขู่ว่า ถ้ายังตกลงอะไรกันไม่ได้เนี่ยวันที่ เก้า กรกฎาคมเนี่ยก็ สหภาพยุโรปก็อาจจะเจอภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าในกลุ่มของตรงนี้อังกฤษเองมีการเจรจาสัญญาการค้ากับทางด้านของตัวอเมริกาไปแล้วครับในฝั่งของยุโรปเองเข้าใจว่าช้าคุณทรัมป์เองก็เลยออกแรงมาเหมือนกับขย่มนะให้มันเร็วมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองภาพตรงนี้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยต้องถือว่าไม่ได้มีอะไรนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบนภาพของตลาดเองเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วความกังวลมันอยู่ที่เรื่องของตัวผลตอบแทนพันธบัตรที่มันขยับขึ้นมาเร็วนะครับแล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ยเอ๊ะมันก็เหมือนไม่ได้มีเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับอาจจะมีการรายงานการประชุมเฟดในช่วงกลางสัปดาห์บ้างนะครับแล้วก็จะเห็นว่าในฝั่งของอเมริกาเองปิดไปก็ลบไม่ได้เยอะนะดาวโจนส์ลบ ศูนย์จุดหกหนึ่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลบ ศูนย์จุดหกเจ็ด แล้วก็ NASDAQ เนี่ยลบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องไม่ลืมว่าวันนี้ ถ้าจำได้ก็คือว่า ตอนมีภาษีการค้านี่มันเริ่มประมาณ สอง เมษายนใช่ไหมครับ เก้า เมษายนก็คือวันที่คุณทรัมป์ประกาศจะเก็บจะให้ reciprocal tariff ที่มันมีผลแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็ประกาศเลื่อนไป เก้าสิบ วันก็จะไปครบ เก้าสิบ วันวันที่แปดกรกฎาคมนะครับทีนี้ ครบหนึ่งเดือนนะตั้งแต่วันที่เก้า เมษายนใช่ไหมหนึ่งเดือนก็ประมาณแปดพฤษภาคม วันนี้วันที่ยี่สิบหก ก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่มัน สี่สิบห้าวันได้แล้ว บวกลบนะครับนะไม่เป๊ะนะจริงๆจะสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดวันแถวๆนี้แต่จะเห็นว่าไอ้เก้าสิบวันที่คุณทรัมป์ประกาศว่าจะมี ภาษีการค้าตอบโต้เนี่ยแล้วก็พอประกาศพัดไปนะทุกอย่างก็รู้สึกโอเคนะครับรู้สึกดูดีขึ้นก็เลยทำให้ตัวของทางด้านภาพตัวนี้มันมีการฟื้นหรือดีขึ้นมาอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องไม่ลืมนะว่าเก้าสิบวันเนี่ยตอนนี้ผ่านมาแล้วครึ่งหนึ่งนะ ผ่านมาแล้ว ครึ่งทาง เพราะฉะนั้นแปลว่าจากนี้ไปไอ้ตอนแรกเนี่ยไอ้ตอนแรกที่มันรีแลกซ์นี่ก็ต้องบอกว่าทุกคนก็จะมอง บวกหรืออย่างน้อยสุดเนี่ยความรู้สึกมันคือมาจากความเลวร้ายมากๆเพราะฉะนั้นยังไงมันก็จะดูดี แต่พอตอนนี้ผ่านมาแล้วครึ่งทางเหลือเวลาครึ่งทางเนี่ย ต้องบอกว่ามันก็จะเริ่มเป็นแรงกดดันแล้วว่าเอ้ยไอ้นี่อาจจะไม่มาไอ้นั่นอาจจะไม่เกิดเอ๊ะทำไมประเทศของเรายังไม่ได้คุยคุยเสร็จแล้วเออมันยังไม่ได้มีข้อตกลงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ไปอ่ะนะครับก็ต้องบอกว่า แรงกดดันมันจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นแล้วพอเข้าสู่เดือนมิถุนายนเพราะว่าเอ่อเราก็จะรู้ว่าแปดกรกฎาคมก็คือวันที่ครบกำหนดเก้าสิบวันนะครับเราก็รู้ว่าจริงๆแล้วตกลงเนี่ยตกลงแต่ละประเทศจะเป็นยังไงบ้างสุดท้ายอาจจะดีก็ได้นะแต่อย่างน้อยที่สุดในบนภาพของความ ไม่แน่นอน ที่มันอาจจะเพิ่มขึ้นมาในช่วง ก่อนที่จะครบกำหนดเก้าสิบวันเนี่ยอันนี้จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศของการลงทุนโดยรวมเนี่ยมันอาจจะดูมีสัญญาณของการชะลอนะครับขณะเดียวกันนะในฝั่งของทางด้าน ภาพของบ้าน เรานะก็ต้องบอกว่ากลับมาดูในบ้านในประเทศไทยเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีประเด็นที่เราต้องติดตามนะเดี๋ยวผมก็เรียกไปเปิดนี่นิดนึงนะอ่ะ แล้วก็ในฝั่งของทางด้านเนี่ยต่างประเทศก็จะมีเรื่องคุณทรัมป์ extend deadline นะ for ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ tariff on อี ยู goods นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเอ่อบางอย่างบ้างนะ future ของ ยู เอส บวกนะครับ แล้วก็ Asia currency to rise amid trade policy ก็คนมองว่าด้วยความไม่แน่นอนหลายๆอย่างจะทำให้โอกาสที่เงินจะไหลเข้า สินทรัพย์ที่เป็นสกุลเอเชียเนี่ยมันก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ลองดูแล้วกัน มันอาจจะเป็นประเด็นที่เป็นบวกในช่วงต่อไปของทางด้านตลาดเอเชียก็ได้ครับ ทีนี้มีอะไรบ้างนะ เอ่อถ้ามาดูแล้วเนี่ย จะเห็นว่า ในฝั่งของบ้านเราเนี่ย ประเด็นที่ต้องติดตามที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของตัว วันนี้ก็จะมีเรื่องของตัวเลขเกี่ยวกับเอ่อทั้งด้านของตัวการส่งออกนะครับก็วันนี้ติดตามแถลงข่าวได้ สิบเอ็ดโมงนะภาวะการค้าระหว่างประเทศของไทยเดือนเมษายนนะครับแล้วก็สี่เดือนแรกของปีหกแปดก็คุณพิชัย นฤตพันธ์รัฐมนตรีพาณิชย์กับโฆษกกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็จะมีการออกมาตอบคำถามทีนี้ตลาดคาดไว้ยังไง ตลาดคาดตัวเลขส่งออกเดือนเมษาเนี่ย สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ชะลอจากมีนา มีนาบวก สิบเจ็ดจุดแปด ค่อนข้างจะดีแต่ทีนี้มันก็เลยเป็นความท้าทายเพราะว่าเอ่อ ชะลอเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็จะรู้ว่ามกรากุมภามีนาที่มันบวกก็น่าจะดีเนี่ย มันเกิดจากการที่ทางด้านของตัวเอ่อ ทุกคนรู้ว่าคุณทรัมป์จะมีการประกาศเรื่องภาษีการค้าในช่วงต้นเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นมกรากุมภามีนาทุกคนแบบแห่สต็อกแห่สั่งสินค้าไอ้ตัวเลขส่งออกเนี่ยมันก็เลยดีนะครับแต่ทีเนี้ยพอมันเมษายนนี่ก็คือภาษีการค้ามันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็อย่างน้อยๆเนี่ยก็เป็นต่อมีเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นคำถามคือเฮ้ย impact มันเยอะแค่ไหนนะครับก็เท่าที่มีการคาดการณ์ตอนนี้ก็คือ Bloomberg Consensus ก็มอง ส่งออกไทย สิบสองจุดสอง แล้วก็ส่งแล้วก็นำเข้า เจ็ดจุดสาม ก็ชะลอตัวทั้งคู่นะ <coughs> จากส่งออกเดือนมีนา สิบเจ็ดจุดแปด จากนำเข้ามีนา สิบจุดสอง เนี่ย ชะลอลงทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นภาพตัวนี้ลองติดตามดูนิดหนึ่งเอ่อต้องบอกว่าไอ้ชะลอเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก คือต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดแปด นะมันมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนเร่งนำเข้าแต่คำถามคือมันชะลอแรงแค่ไหน คือต้องบอกว่าชะลอเบาก็ดูไม่ดีชะลอแรงยิ่งดูไม่ดีนะเพราะว่าถ้าชะลอแรงเนี่ยก็เป็นสัญญาณว่าเอ้ยมันมี ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความกังวลสงครามการค้าเนี่ยหนักมากเลยหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตรงนี้เลยเป็นตัวเลขที่เดายาก นะหรือสมมติต่อให้ ต่อให้ชะลอไม่แรง มันก็ยังอาจจะดูไม่ดีอยู่ดีเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตัวนี้ชะลอแรงไม่แรงกลายเป็นว่ามันอาจจะดูไม่ได้บวกกับกับเราทั้งคู่เลยนะก็ลองติดตามนะวันนี้แถลงข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาไม่รู้เป็นอะไร คือปกติแล้วเราจะเห็นว่าถ้าใครเคยเราเคยดูรายการเราเคยคุยตัวเลขส่งออกกันในรายการด้วยใช่ไหมเพราะบางที เก้าโมงเขาก็แถลงข่าวแล้วนะครับแต่เที่ยวนี้ ไม่รู้คุณวิชัยติดงานหรือไงก็เลยแถลงข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราคงมาสรุปกันนะครับตอนเช้านะแต่ว่าเออพรุ่งนี้อาจจะต้องฝาก ทีมงานนิดหนึ่งนะมาสรุปกันนะครับตอนเช้าแต่เราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยวันวันนี้ เออแถลงข่าวส่งออกมันมันช้านิดหนึ่งนะครับอันที่สองมีเรื่องอะไรบ้างก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการเอ่อ งบประมาณปีหกแปดนะครับงบประมาณปีหกแปดเอ่อหกที่หกเก้าจะมีการเข้าวาระหนึ่งในสภาวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นี้นะครับทีนี้มันสำคัญยังไงก็ต้องบอกว่า ถ้าเราจำได้ เอ่อการล่าต้องบอกว่านี้ เศรษฐกิจภายนอกก็ดูแล้วมีแรง ที่น่ากังวลเศรษฐกิจภายในก็ต้องบอกว่าเอ้ยมันก็กลายเป็นว่าเราคิดว่ารัฐบาลจะทำอะไรได้หลายอย่างแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เรารู้เลยว่ารัฐบาลทำอะไรได้ยากมากเพราะว่าการจะผลักโครงการหลายๆอย่างเนี่ยเอ่อเดี๋ยวก็ต้องมีการเตะตัดขากันกับภูมิใจไทยนะหรือว่าจะทำ Entertainment Complex ภูมิใจไทยก็ประกาศว่าไม่เอาแน่ๆ แต่ทีนี้เราจะเห็นแล้วนะกรกฎาคมเนี่ย ทางด้านของตัวเอ่อ เรา รัฐมนตรี เอ่อผู้ต้องบอกต้องบอกผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวง การคลัง นะครับคุณจุลพันธ์เนี่ยก็บอกแล้วว่าเอ้ยจะเอา Entertainment Complex เนี่ยเข้าสภา กรกฎาคม ต้องดูว่าทำได้จริงหรือเปล่า นะครับนะก็ต้องบอกว่าดูทำได้จริงถ้าทำได้จริงแสดงว่าเฮ้ยอย่างน้อยสุดการเจรจาหรือว่า จังหวะทางการเมืองระหว่างเพื่อไทยกับ เอ่อภูมิใจไทยน่าจะ เคี่ยเสียกันได้หรือน่าที่จะแบบเอ้ย ถือได้ว่าบรรลุข้อตกลง ทำให้เออน่าจะผลักเศรษฐกิจไปได้ ก็ต้องดูว่าจริงหรือเปล่าแต่ก่อนที่จะถึงกรกฎาคมเนี่ย สามวันตรงนี้ พุธพฤหัสศุกร์เอ่อวาระหนึ่งของพรบงบประมาณปีหกเก้าอันนี้สำคัญเพราะว่าในสภาวะที่ตอนนี้เรามั่นใจปัจจัยต่างประเทศไม่ได้เลยเพราะปัจจัยต่างประเทศมีความไม่แน่นอนสูงมากไอ้สิ่งที่เราจะมั่นใจได้ก็คือว่าเอ้ยถ้ารัฐบาลเข้มแข็งพอมันจะสามารถออกนโยบายบางอย่างเนี่ยเพื่อมาช่วยยันเศรษฐกิจในภาวะที่มันมีความไม่แน่นอนได้มาชดเชยหรือมาทำอะไรบางอย่างที่เป็นการ หักล้างผลกระทบจากปัจจัยภายนอกแต่วันนี้ มันไม่ค่อยมันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะครับเอ่อขณะเดียวกันนะเราก็จะเห็นว่าบนความไม่ค่อยน่าไว้วางใจตรงนี้เนี่ย เราก็จะเห็นว่าเอ่อมันสำคัญเพราะว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยต่อให้ภาพของเศรษฐกิจในประเทศ ไม่สามารถไปหักล้างต่างประเทศได้ก็อย่ามาเป็นความเสี่ยงเพิ่มเติม อย่ามาเป็นความเสี่ยงเพิ่มเติมเพราะว่าเราจะเห็นแล้วนะว่าในฝั่งของทางด้าน ตอนที่ปีที่มีการถ้าเราจำได้ ความเสี่ยงงบประมาณเนี่ยมันจะเห็นชัดมากในปีที่มีการเลือกตั้ง ก็คือ หกสอง กับ หกหก ลองไปดูปี หกสอง หกหก จะเห็นว่าไม่ดี เพราะอะไร เพราะปีนั้นเป็นปีที่มีการเลือกตั้งแล้ว พอมีการเลือกตั้งปุ๊บ กลายเป็นว่ามันไม่มีสภา ไม่มีพรบงบประมาณ กว่าจะได้ทำพรบงบประมาณก็คือเมื่อ การเลือกตั้งแล้วเสร็จแล้ว แล้วจริงๆสมัยก่อนเนี่ย มันทุกอย่างมันจะชัดเร็วนะ ตอนสมัยที่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับเก่าๆ เพราะว่าเราจะเห็นว่าเลือกตั้งเสร็จปุ๊บ ใครเป็น ที่ใครที่ได้สสเยอะสุด น่าจะได้เป็นนายก เราก็จะรู้เลยว่าหน้าตารัฐบาลจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ เพราะว่า เฮ้ย ได้คะแนนสสเยอะสุดยังต้องไปดูเลยว่าจับมือกันกับพรรคต่างๆเนี่ยได้คะแนนเสียงพอไหม ขณะเดียวกันต้องไปดูด้วยว่าโหวตแล้วเนี่ยจะผ่านกับทางด้านของตัว เอ่อ สวหรือเปล่า นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยกลายเป็นว่าพอมันมีความไม่ชัดเจนยาวนานเนี่ย ไอ้การที่จะผลักงบประมาณการที่จะทำต่างๆเนี่ยมันแย่มากๆนะเลยลองย้อนกลับไปดูปี หกสอง หกหก จะเห็นเลยว่าไอ้พวกหุ้นที่อิงการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยมันเหลยถ้อยเลยอะ แล้วพวกนี้มันจะไปฟื้นประมาณปีเท่าไหร่ ไปฟื้นช่วง หกสาม ไปฟื้นช่วง เอ่อ หกเจ็ด นะครับ เพราะว่าก็ต้องผ่านไปปีถัดไปอ่ะถึงจะทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือเนี่ยเราไม่ได้เลือกตั้ง แต่ถ้า เอ่อ แต่ถ้าทำไม แต่ถ้าพรบงบประมาณสะดุดหรือมีปัญหา เรามันจะ เรามันจะเกิดสถานการณ์ที่เหมือนไปซ้ำรอยปีที่มีการเลือกตั้งก็คือ มันจะกลายเป็นความเสี่ยงใหม่ของตลาดหุ้นไทยเข้ามา ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับว่า ก็ต้องบอกว่าวันนี้ความ ความเสี่ยงที่มันจะตกลงกันไม่ได้ จนกระทั่ง เอ่อ เกิดอุบัติเหตุโหวตไม่ผ่าน หรือจนกระทั่งเรียกว่าไง ถึงขั้นยุบสภาเลย ตรงนี้ความเสี่ยงตรงนี้ยังไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็ต้องบอกว่าจะเป็นความเสี่ยงที่ ที่ร้ายแรงพอสมควร ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะวันพุธพฤหัสศุกร์นี้นะครับ เอ่อ มาดูภาพ พันภาพอย่างนี้แล้วเนี่ย เรา เรามองกันยังไงต่อ เราลองมาดูตัวนี้นิดหนึ่งครับ ก็จะเห็นว่าภาพของหุ้นที่มีการฟื้นตัวขึ้นมาครับนะ โอเค เราจะเห็นว่า บนภาพของตัว หุ้นที่ฟื้นขึ้นมา ตอนแรกๆ ถ้าใครจำได้เรามันอยู่กันแถวๆนี้ แล้วหมุนจากแย่ขึ้นมาเป็นดีขึ้น และจากดีขึ้นเนี่ยเข้ามาเป็นอะไรครับ เป็น เอ่อ leading sector นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อาร์ อาร์ จี chart แต่ปัญหาคือวันนี้หุ้นส่วนใหญ่มันอยู่ในจุดที่เรียกว่ามันเริ่ม perform แล้ว แล้วกำลังจะเริ่ม ความ perform เริ่มค่อยๆลดน้อยถอยลง แล้วก็กลายเป็นว่าเหลือแค่ไม่กี่ sector ที่อยู่ในจุดที่เรียกว่าทำไมอ่ะ จาก ไอ้ตัวของ เอ่อ ไม่ ดีขึ้นแล้วจะค่อยๆกลับมาเป็นหุ้นที่มันเด่นได้หรือเปล่ามันก็กลายเป็นเหลือ construction service กับตัว packaging นะครับนะนอกนั้นหลายตัวเนี่ยอ่อนกำลังลงตรงนี้ต้องต้องระวังด้วยขณะเดียวกันถ้ามาดูภาพอันนี้คือ weekly นะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าในภาพของ week เนี่ยเรากำลังเรายังไม่ถึงกับลบแต่ต้องระวังว่าเรากำลังอยู่ปลายๆ ความบวกอะนะแล้วก็ขณะเดียวกันพอมาดูภาพของ daily เราก็จะเห็นว่าโอเคในภาพของ daily เนี่ยมันก็อาจจะพอลุ้นได้ว่าเฮ้ยมันอาจจะมีบางตัวบางกลุ่มนะอย่างเช่น ปิโตแล้วก็จะเห็นว่าเอ้ยมาอยู่ในจุดที่มันดีขึ้น packaging โอเคนะครับแล้วก็อาจจะมีแบงค์ที่พักไปอาจจะมาช่วยในช่วงสั้นนะครับ REIT อาจจะมาช่วยในช่วงสั้นนะครับ Entertainment อาจจะพอมาก็ได้นะเกษตร แต่ก็ต้องอย่าลืมว่านี่คือ Daily เพราะฉะนั้นก็แปลว่าภาพของ Daily กับภาพของ Weekly ภาพของ Weekly กำลังบอกเราว่าเฮ้ยมันกำลังเริ่ม หลายๆตัวมันกำลังจะเริ่มเข้าสู่การพักหรือบางตัวอาจจะเริ่มกลับไปสู่ในจุดที่เรียกว่าต้องใช้เวลาและระยะทางในการพักก็ได้นะแล้วก็จะเหลือตัวที่มันจำกัดมากส่วนภาพ Daily ก็บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีบาง sector ที่มันพอไปได้เป็นภาพตัวนี้ก็จะเป็นภาพของการเก็งกำไรในราย sector เป็นหลักเลยก็เราจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเราจะเริ่มพูดถึงหุ้น external play เพราะว่าเอ่อด้วยความไม่ไม่ได้แปลว่าหุ้น external play กลับมาดีแล้วไม่ได้แปลว่าหุ้นปิโตรเคมีกลับมาดีสุดๆแล้วแต่ว่าการที่กลุ่มพวกนี้ถูกลดน้ำหนักไปเยอะตั้งแต่คุณทรัมป์รับตำแหน่งก็ทำให้มีโอกาสที่กลุ่มพวกนี้มันจะเข้ามาเอ่อช่วยตลาดได้เพราะว่าหุ้นในกลุ่มที่เป็นเอ่อภาพของการบริโภคภายในประเทศเนี่ยมันอาจจะอ่อนกำลังลงนะครับขณะเดียวกันหุ้นในกลุ่ม external play ที่ถูกลดน้ำหนักมาเยอะเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันอาจจะถูกลดน้ำหนักมามากเกินไปนะก็ลองติดตามประเด็นตรงนี้ดูนะครับเอ่อทีนี้เราก็จะเห็นว่า ตัวของทางด้าน หุ้นแนะนำเราเลือกอะไรนะก็ จะเป็นตัวของทางด้านเช้านี้ก็จะเห็นว่าตลาดหลายตลาดนี้ก็ยังไม่ค่อยไปไหนนะครับอาจจะมีบางตลาดที่พอไปได้นะแต่ว่าหลายๆตลาดก็จะเป็นลักษณะที่เคลื่อนไหวระมัดระวังมากขึ้นนะครับก็ทั้งปัจจัยภายนอกทั้งปัจจัยภายในมันก็จะเริ่มมีจุดที่ต้อง เริ่ม ระวังนะก็สำหรับ เซ็ต Index เองนะครับก็ต้อง โอ้ นะ เซ็ต Index ก็จะเห็นว่าเรา ถอยลงมาเนี่ยจุดสำคัญคือแถวนี้ครับหนึ่งหนึ่งห้าสี่ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ตอนนั้นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ระยะทาง ก็แปลว่าเอ้ยถ้ามันจะรักษาภาพที่เป็นบวกไว้ต่อเนี่ยมันไม่ควรถอยหลุด หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะวันนี้อยู่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกก็แปลว่า downside ตรงนี้ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับนะถ้าต่ำหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ในแง่ของการเก็งกำไรระยะสั้นอาจต้องลดน้ำหนักในการเก็งกำไรลงนะครับเอ่อแล้วก็การฟื้นตัวนี้ก็จะมีแนวต้านสำคัญแถวประมาณเท่าไหร่หนึ่งหนึ่งเก้าสี่นะหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์แถวนั้นนะหรือว่าจะถึงเก้าก็ต้องบอกว่าตรงนี้หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดนะถึงหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ก็เป็นจุดที่เป็นเป็นแนวต้านระยะสั้นนะครับทีนี้ผู้แนะนำเอาอะไรก็ต้องบอกว่าทอง ก็เอ่อเราก็ลุ้นว่าเอ้ยท็อปเองนะครับเอ่อที่มันเจออะไรมาค่อนข้างจะเยอะเนี่ยอาจจะมีโอกาส เริ่ม คือพักจะเห็นว่าพักอย่างน้อยที่สุดพักมานานหลายเดือนนั่นแปลว่าถ้าไม่ต่ำกว่าโซนแถว ยี่สิบเจ็ด บาทลงมาตรงนี้โดยรวมๆแล้วยังให้น้ำหนักในเชิงการเป็นบวกแล้วก็การที่มันมี High Season ในผลประกอบการในช่วงพวกไตรมาสสองด้วยนะครับแล้วก็จริงๆอาจจะราคาน้ำมันมันต่ำกว่าไตรมาสหนึ่งแต่ว่าถ้าไปดู Core Operation หน้าที่มันจะปรับดีขึ้นนะครับนั่นก็แปลว่าภาพกลุ่มนี้ก็จะมี valuation ที่มันไม่ได้ขี้เหร่นะครับ พี ที พี จี ซี ก็จะเห็นว่าก็คล้ายๆกัน ก็จะเห็นว่าถ้าไม่ต่ำ สิบแปดบาท ห้าสิบ หรือ สิบเก้า บาทลงมาเนี่ยอย่างน้อยสุดเนี่ยเฮ้ยโดยรวมแล้วน่าจะเป็นภาพที่ยังคาดหวังในเรื่องของตัวการฟื้นตัว ตัวกันกุลนะก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มตัวโรงไฟฟ้านะซึ่งก็ต้องบอกว่าไตรมาสหนึ่งเออต้องบอกว่าไตรมาสสองอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ไตรมาสสามมาเป็น high season นั่นก็แปลว่าตรงนี้ทุกคนรู้ pattern นี้อยู่แล้วนะครับก็แปลว่าภาพของการที่มันโดนอะไรหลายๆอย่างมามีโอกาสที่มันจะฟื้นกลับจากโซนนี้ขึ้นไปแถวบาทยี่สิบหรือใกล้ๆเนี่ยก็มีนะครับก็อาจจะไปมองได้นะครับแล้วก็ท้ายก็จะเป็นตัว เอส ซี จี พี เอส ซี จี พี เองก็ ฟื้นมาพอสมควรนะแล้วก็ยังยืนในโซนบวกทีนี้ก็ได้บอกว่าเอ่อถ้าไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่สิบหกบาท นะหรือ สิบหกบาทห้าสิบ ตรงนี้ต้องถือ ภาพโดยรวม แล้วก็ยังเป็นภาพที่เราลุ้นการฟื้นตัวคือเป็นหุ้นที่โดนลงมาค่อนข้างจะเยอะนะตั้งแต่ทรัมป์รับตำแหน่ง รู้ไหมฮะคือทรัมป์รับตำแหน่งแถวๆไหนแถวๆตรงตรงนี้ใช่ไหม การเลือกตั้งอเมริกามันเกิดแถวๆนี้ครับ แถวๆนี้ ก็แปลว่าตอนนั้นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วหลังจากนั้นหุ้นหลายกลุ่มก็ลงนะโดยเฉพาะแพคเกจิ้งด้วยนะเพราะว่าเอ้ยคนมองว่าเศรษฐกิจโลกจะไม่ดีจีนจะต้องขัดแย้งซึ่งมันก็สะท้อนไปแล้วเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้แย่ไหมแย่แต่มันบางส่วนของความแย่มันอยู่ในราคาแล้วบางส่วนของการแย่อาจจะไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็เป็นภาพที่น่าจะพอมีลุ้นในการฟื้นตัวแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับว่าฟื้นขึ้นไปแล้วเนี่ยต้องไปเช็คกันไปทีละด่านทีละด่านเลยนะก็ด่านสำคัญก็อยู่วันโซน สิบห้า ห้า แล้วก็ที่เห็นมากๆเลยก็คือโซนนี้ ยี่สิบสองบาท โอเค แล้วก็วันนี้พบกันเท่านี้แล้วกันนะครับก็พบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call ได้ทุกเช้าเดี๋ยวผมต้องมาตอบคำถาม ไอ เอ็น ดี ขออนุญาตมาตอบเป็น ข้อความให้แล้วกันนะครับนะหรือจริงดูดูเลยก็ได้ โอเค ไอ เอ็น ดี จริงๆแล้ว ไอ เอ็น ดี เป็นตัวที่วันนี้ไม่ได้ พี ไม่ได้แพงเลยนะ โอ้ แล้วก็คือ พี อี สี่ เท่า แล้วก็ Price to book เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้าเก้า ศูนย์จุดหก นะครับ ก็ถือว่าไม่ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ เพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาตัวหุ้นเล็กหลายๆตัวมันกลายเป็นว่าไม่ค่อย perform เท่าไหร่นะครับ ก็เราคิดว่ามันเป็น ภาพที่มันเรียกว่าน่าจะจบ ทางที่แย่ไปแล้วตอนแถวๆนี้ นะครับ เพียงแต่ว่าผลประกอบการออกมาดีแล้วก็ วิ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการโดด นั่นก็เลยกลายเป็นว่ามี gap ที่เปิดไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าช่วงสั้นมันอาจจะมีความเสี่ยงในการถอยบ้างนะทีนี้ต้องบอกว่าก็ต้องบอกว่าถ้าถ้ามองแล้วเนี่ยในภาพใหญ่ที่มองในเชิงภาพธุรกิจก็ยังมองไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็คือมองว่าเฮ้ยมีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนแปลงแนวโน้มขึ้นไป ทีนี้ถ้าเรามาดูภาพ ก็จะเห็นว่าภาพของการ sideway ของตัว ไอ เอ็น ดี เนี่ยจะอยู่ในกรอบแถวๆเจ็ดสิบห้าตังค์ ถึงประมาณสักโซน บาทสามตังค์เพราะตอนนี้ผมคิดว่าผมไม่ได้คิดว่าจะมีการหลุดแรงๆแต่ผมคิดว่า โอกาสที่มันจะทำให้เราโซนใกล้เจ็ดสิบกว่าตังค์มีก็แปลว่าอันที่หนึ่งถ้ามีไม่เยอะก็ต้องถือว่าอาจจะไม่ได้น่ากังวลอะไร แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะซื้อเพิ่มหรือพิจารณาในการที่จะมองในการที่จะ leverage เพิ่มบางส่วนเนี่ยบริเวณแถวเจ็ดสิบกลางๆนะครับหรือไม่งั้นก็ถือตรงนี้แล้วก็ทนแกว่งนิดหน่อยในการที่รอจังหวะที่มันจะเบรกก็มองด้วยว่า valuation ตรงนี้แล้วถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะเพียงแต่ว่าช่วงสั้นมันจะค่อนข้างอึดอัดนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ อีกตอนนี้ เก้าโมงสามสิบแปด แล้วก็ใกล้เวลาแล้วก็อาจจะมีบางท่านยังไม่ทันเห็นนะก็ประชาสัมพันธ์อีกทีงานนี้ครับ Thailand Investment Forum สองพันยี่สิบห้า ครับก็ ถ้าซื้อบัตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้นะ เอ่อภายใน สิบ นาทีนี้แจกบัตรฟรีอะไรไม่ใช่ขนาดนั้นก็ต้องบอกว่าเอ่อ สำหรับท่านที่เป็นแฟนรายการแล้วก็ติดตามทางด้านตัว UTRADE Morning Call มาตลอดเราก็มีบัตรนี้แจกให้ครับก็โดยสามารถพิมพ์คำว่าสนใจในข้อความได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมอบบัตรนี้ให้ไปก็มีบางท่านพิมพ์เข้ามาแล้วนะครับในช่วงวันศุกร์แล้วก็ทีมงานได้ขอชื่อเบอร์โทรแล้วก็อีเมลและแล้วก็เดี๋ยว ทางด้านของตัว เราส่งชื่ออีเมลเบอร์โทรไปให้ท่านนะครับท่านก็แล้วก็เขาจะส่งบัตรซึ่งเพิ่นว่าคนที่บัตรนี้เขาใช้ระบบของ ซิป Event ถ้าใครเคยซื้องานสัมมนาของ ซิป Event มันก็จะ generate เป็น คิว อาร์ code ให้นะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเออท่านก็จะได้เป็น คิว อาร์ code เนี่ยในการที่จะไปสแกนเข้างานนะครับก็เพราะฉะนั้นตัวนี้ใครสนใจ ก็สนใจนะแล้วก็ท่านที่ได้รับบัตรแล้วนะครับติดต่อไปแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวรอนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าท่านน่าจะได้บัตรภายในสักสองสามวันข้างหน้าตรงนี้นะครับก็ตรงนี้ท่านจะดูสดก็ได้หรือสมมุติท่านมาดูนะช่วงบ่ายแล้วเราเพิ่งมาเห็นก็พิมพ์ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวทีมงานไปตอบแล้วก็ไปมอบให้แก่ท่านนะครับแล้วก็ในส่วนบัตรที่เหลือเดี๋ยวเราคงจะไปหากิจกรรมวิธีการในร่วมสนุกรูปแบบอื่นต่อไปโอเคนะครับก็พบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call ได้ทุกเช้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ